ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นติดรถยนต์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ MICHGA นะครับ ผมมากับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่น Mercedes-Benz ML Class นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งหกสี่ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึง สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับสำหรับในรุ่น Mercedes-Benz ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรถ เอส ยู วี ซึ่งวิทยุที่แถมมากับรถเนี่ยก็เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ บางจอก็แถมหมดเป็นมอนิเตอร์ขนาดเล็กแสดงประมวลผลให้ดูหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับก็เริ่มคุ้นเคยกับการใช้พวกสมาร์ทโฟนในระบบ iOS หรือว่า Android เล่น YouTube หรือว่าเล่น Google Map อยู่ประจำนะครับ วันนี้เองเนี่ยบางทีเราก็อยากจะนำเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับพวกตัวสตรีมมิ่งเพลงสตรีมมิ่งหนังต่างๆนะมาเล่นในเครื่องนะครับเราจะไปต้องเปลี่ยนตัววิทยุเดิมของรุ่น Mercedes-Benz ML Class ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับในจอ Android ตรงรุ่นของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นจอแบบนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อจอที่เป็น ไอ พี เอส นะครับขนาด เก้า นิ้ว มีลักษณะของตัวแรมนะครับสองกิกนะฮะ เล่น สอง จอพร้อมกันได้ หรืออาจจะเรียกว่า Multi Window นะครับถ้าเราใช้ตัว ROM นะครับในนี้จะมี ROM ขนาด สามสิบสอง กิก ลงแอปพลิเคชันได้หลายสิบแอปทีเดียวสำหรับในเครื่องนี้เราลง YouTube แล้วก็ Google Map มาให้ให้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องดาวน์โหลด ไม่ต้องเข้า Play Store นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่จะดาวน์โหลดพวกตัว Streaming นะครับพวก JOOX Music นะครับหรือว่า Spotify นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเก็บในเครื่องได้สำหรับในตัวเขาเองเนี่ยก็จะมีกรอบนะครับด้านข้างที่เป็นสีเทากับดำนะครับโครงสร้างด้านหน้าเมื่อเวลาติดแล้วเนี่ยจะมีเหมือนปีก cap นะครับหรือปีกที่บังแดดอยู่ด้านบนเนื้อวัสดุก็เข้ากับตัวคอนโซลรถ ซึ่งนะครับสำหรับในตัววิทยุเขาเองเนี่ยก็จะมีตัวเก่ามีให้เลือกอยู่ สี่ แบบเนี่ยนะฮะสามารถเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับในตัวโครงสร้างก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นโค้งมนด้านล่างจะตัดเหลี่ยมนะครับแล้วก็มี ด้านบนเนี่ยจะกว้างกว่าด้านล่างนะฮะด้านบนนี้นะฮะมาดูด้านหลังกันนะครับในด้านหลังของเขาเองเนี่ยฮะก็จะเป็นเนื้อพลาสติกนะครับสีเทานะครับดำนะฮะแล้วก็ตัวเนื้อเฟรมของตัว Android เนี่ยนะฮะก็จะมีตัวโครงสร้างที่เป็นสี เทาเกือบดำนะครับแล้วก็จะมีตัวช่องเสียบอยู่ด้านนี้นะฮะมีช่องเสียบเสา จี พี เอส นะครับแล้วก็มีชุดกิ๊บล็อกนะครับซึ่งขาดไม่ได้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดพิเศษหลาย ๆ ท่านสั่งจอตัวนี้มานะครับจากในต่างประเทศขาดชิ้นนี้โทษทีครับใส่เข้าในจอรถเดิมไม่ได้เลยนะครับต้องมีเซตเนี้ยนะครับเข้าไปอีกด้วยนะครับ ในตัวเขาเองนะฮะเรามาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมบ้าง สำหรับในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีตัวอุปกรณ์ชุดนี้ครับเป็นชุดพิเศษเลย ชุดนี้เราเรียกว่าชุด control พวงมาลัยแล้วก็ connect วิทยุต่างๆนะครับเป็นระบบ CAN bus นะครับเรานำตัวปลั๊กชุดนี้นะครับเสียบเข้าด้านหลัง แล้วก็นำตัวชุดสายสีขาวเนี่ยเสียบเข้ากับกล่อง CAN bus แล้วก็มีชุดสายไฟนะครับหัวปลั๊กอีก สาม ชุดที่เหลืออยู่นี่นะครับก็นำปลั๊กเดิมของรถเนี่ยมาเสียบเข้าที่นี่ได้ นะครับเสียบให้ตรงช่องนะครับก็จะเข้าได้พอดีเลยสำหรับในสายตัวนี้ก็จะมีสายอยู่ประมาณสักสามสิบเส้นได้ก็แต่เวลาต่อจริงๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับนี่ก็คือชุด CAN bus สำหรับ Mercedes-Benz เอ็ม แอล Class นะครับตัว ดับเบิลยู หนึ่งหกสี่ ครับมาพร้อมกับตัวชุดขยายระบบเสียงแล้วก็ระบบภาพที่สมบูรณ์แบบขึ้นครับในตอนนี้ถ้าเกิดเราต้องการต่อกับทีวีดิจิตอลนะครับดูทีวีสามห้าเจ็ดเก้าโดยไม่ต้องแชร์เน็ตมีสายนี้ให้นะครับจะมีช่อง เอ วี in สีเหลืองชุดนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะต่อทีวีหัวหมอนนะครับหรือทีวีให้ด้านหลังให้คนนั่งด้านหลังได้ชมในชุดนี้ก็จะมีชุดปลั๊ก เอ วี out นะครับหนึ่งชุดจนขณะที่ถ้าเราต้องการขยายระบบ แอมป์นะครับหรือว่า Subwoofer นะครับ เบสนะครับหรือซับยางอะไหล่เนี่ยเราก็มีชุด sub out ให้อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ เราสามารถจะเพิ่มเติมระบบเข้าไปที่ power amp ในรถนะครับมี pre out อีกสองชุดใน power amp เนี่ยก็จะเป็นการต่อเพื่อ control กับตัวลำโพงหน้าหรือว่าลำโพงหลังของรถได้ด้วยนะครับก็เป็นเซตนี้เข้าไป ในชุดของเขาเรายังแถมกล้องถอยหลังนะครับที่เป็นกล้องให้เลือกหลายแบบดังต่อไปนี้นะครับ ในกล้องถอยหลังเนี่ยก็จะมีตัวสายกล้องเสียบเข้าด้านหลังตัวจอ Android นะครับแล้วก็สายกล้องตัวนี้จะยาวห้าเมตรนะครับสามารถต่อทันทีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะครับเราก็จะได้ภาพที่หน้าจอเป็นภาพกล้องถอยหลังถอยหลังอย่างปลอดภัยทีเดียวในตัวจอ Android เนี่ยนะครับเราได้โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Google Maps นะเรียบร้อยแล้วในบางทีเนี่ย Google Maps เนี่ยนะครับก็จะต้องแชร์เน็ต Wi-Fi จากมือถือเนี่ยเข้ามาในเครื่องนะครับถึงจะเล่นได้แต่เอาเถอะครับเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Map Offline มาเก็บไว้ในเครื่องนี้ก็ได้นะครับใน ROM ขนาด สามสิบสอง กิกเนี่ย เรามีสายรับ จี พี เอส ชุดนี้มาให้นะครับในสายรับ จี พี เอส ตัวนี้นะฮะหรือเสารับดาวเทียมเนี่ยเราสามารถเล่น Map Offline นะครับนำทางได้อย่างสบายทีเดียวครับในซอสเดิมของเราที่เราเล่นในสมัยที่แรกๆเนี่ยเราก็จะนำเพลงนะครับมาเก็บไว้ใน Flash Drive นะครับเป็นเพลงประเภท เอ็ม พี สาม นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถนำทั้ง Flash Drive หรือว่าตัว Hard Disk External เนี่ยนะครับเซฟเพลงที่เป็น เอ็ม พี สาม ได้ปกตินะครับ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับหรือไฟล์เพลงที่มีรายละเอียดสูงๆซึ่งเราเรียกว่า lossless นะครับก็คือประเภทที่อาจจะเป็นนามสกุล FLAC นะฮะหรือว่าเป็น Wave ก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้เนี่ยเรานำมาต่อเข้ากับ ยู เอส บี หนึ่งชุดที่เรามีมาให้นะครับใน ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถต่อเข้าที่จอและทำให้ทำงานได้ทันทีนะครับในลักษณะของเพลงแบบต่างๆและเราได้เพิ่มเติม option มากกว่านี้ก็คือในเรื่องของตัวการดาวน์โหลดวิดีโอหรือหนังหรือคลิปนะครับใน dot file ตั้งแต่ เอ วี ไอ นะครับ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม เค วี นะครับตั้งแต่ไซส์ สามร้อยหกสิบ พี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับหรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้ได้อย่างสบายนะครับโดยผ่านช่อง ยู เอส บี นี้เช่นกันนะครับ ในออปชันที่เพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้เราได้แถม ยู เอส บี มาให้ สอง ชุดนะครับ ยู เอส บี แบบเนี้ยชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่ต่อกับตัว Flash Drive นะครับหรือว่าชาร์จกับพวกโทรศัพท์มือถือได้นะครับเรามี ยู เอส บี เหลืออีกชุดหนึ่งครับเราสามารถนำมาต่อกับกล้อง Android ด้านรถซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่มีกล้องหน้ารถเราก็ซื้อกล้อง Android ตัวนี้เพิ่มเข้าไปแล้วก็ต่อเข้ากับตัวสาย ยู เอส บี อีกหนึ่งชุดนะครับโดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรนะครับตอนที่ตั้งติดก็เสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลยสามารถเซฟภาพและไฟล์ต่างๆเก็บไว้ในเครื่องของตัวกล้อง Android ได้แล้วก็ยังสามารถเก็บภาพไว้ใน จอ Android ติดรถยนต์ เบนซ์ เอ็ม แอล คันนี้ได้ด้วยนะครับในภาพเนี่ยก็จะบันทึกทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับเป็นลักษณะของตัวบอกละติจูดลองติจูดวันเวลาสถานที่อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยังบอกถึงสถานะความเร็วขณะที่เราขับเคลื่อนหรือขณะที่เกิดเหตุได้ด้วยเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์เขาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ย จะได้ผลงานการติดตั้งที่เป็นยังไงติดตามผมมานะครับ ครับและสำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นติดรถยนต์ MICHGA นะครับสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CAR โปร มาร์เก็ต ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี เยี่ยมชมสาขา P.one ทั้ง สิบห้า สาขาได้วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ